บีบี บอกกันไม่เห็นนะ
โดนโอ้ย รีบมาโลกอีอย่างนี้
ไปไป
ไปไปไป
บางก็คือมึงยังไม่เห็นมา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  ยกยก พัด
ได้ได้ โอ้ยไม่เห็นหมด
นั้น
ไม่ต้องกลัว
โอ๊ย
ก็สิบเพจเห็นว่ากิโปน
อีเมีย ทางวันยิ่งเนาะ
พี่พี่พี่ หัวป่ามัน โอ้ สี่สี่สี่ สวยมากบีบี
เข้ามา
ต่อต่อไปไปไป ไหนไหนแก้ ห่างได้ดิ แมนบอ
มีหญิงหญิง
อย่ามันอย่ามันอย่ามัน อย่ามัน
บอกความแบบนั้น
มาทีละพันลูก
ไปไปไป
ยอด
เอาอีกอย่าง
บอลนี่
ล้างล้างล้าง
สอง
เสียใจจ้า ไปห้าวัน
ล้าง
ไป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 
เอาอีตาดี
ช่วยฉันด้วยนะ
นอนหลับหลับที่เขาจ้ะ ที่บ้านช่วย
ได้เลย
ก็แม่ประกาศ มาแล้ว ที่บ้านเตรียมตัวทีแน่ โอ๊ย มาแล้วดีแม่ดีเออแม่ เฮ้ยเดี๋ยวแพท เออเดี๋ยวพาไปมือเราไปดีก็ล้าง ได้
มาสั้นมาสั้นมาสั้น
โอ้ตัวสนาม ยังหลุดเนาะ
ไปละโอ้ย
เด็กที่เขา
ดี
ล้าง บ่เห็นบ่เห็น
เจ้าหนีกิจการมึงล้มเหลว
เออยังไงยังไง
โอ้ยคนกำลังสีร้องด่วน
ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
ลูกเดียวลูกเดียว
โทษแม่เป็นทางเก่า
ได้ได้ได้
กับการเป่าเด็กโต้
ไหนเขาเจ้าละละบ้าคนจับเสา เออ
กูรู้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 ให้มึงคอยตุ่มๆหนึ่งย่าจะจะตัวอะไร
จำไม่กลาง
ถ้ายังเออบอลโดนหัวอยู่เมื่อกี้นี่
ออกออก ไปไหม
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ถ้าขึ้นจอดโดนเหรอวะ
โอ้ยเย็บแม็กแล้วจอกขาดจะมาบีบแข้งลูกขุน
โทษโทษ โอ้ย
อย่างยะ
น้ำแล้วน้ำแล้ว
มาที่ขายยี่สิบ ออกหลังก็เดี๋ยวบุก
ตายตาย
ขาลูกพี่เลย หมดแล้วหมดแล้ว
ได้อยู่นะ